แต่พ่อว่าเราไปพักที่โน่นถูกแล้ว ไอ้ตรงนี้มันเวิ้งเดียวนิดเดียวเองเนี่ยเวิ้งที่เราขับรถขึ้นมาเนี่ย
ใช่ไหม
มันมีมันบังนี่ไง มันนี่นิดเดียวเอง สวยนะ ชอบภูเขาตรงเนี้ย สวยดี อืม
ภูเขาตรงนี้ไม่มีใครอยู่
โอ้ผีเสื้อบินสูงเกินเลย โอ้โหนี่ถ้าถ้ามีวิชาโดดร่มลงไปเนี่ยไปดูเป็นเป็นรอรับตรงอ่างนู้นได้เลยเนี่ยจอดตรงอ่างนู้นนะ
ยาลิครอส
เครื่องร่อนนะเครื่องร่อนนะ
ยาลิครอส
นี่ทางที่เราขึ้นมาครับ ทางคดเคี้ยวที่เราขึ้นมา